สวัสดีตอนเย็นนะครับ ช่วงนี้ผมเป็นหวัดนะครับ โดนฝน ตอน ตั้งแต่เมื่อวานนะครับ จนตอนค่ำนะครับ อาจจะมีเสียงหายใจไม่สะดวกเท่าไหร่นะครับ เอ๊ะ มาจอดอะไรกันตรงนี้วะเนี่ย กลับบ้านแล้วครับ วันนี้ต้องรีบไปไลฟ์ต่อนะครับ โอเคครับ พร้อมลุยแล้วครับ ถนนไม่เรียบเลยแถวนี้ โห ข้างหน้านี่ทำอะไรกันนะครับ รอข้ามถนนกันนะครับ วันนี้สภาพอากาศเป็นไงบ้าง โอเคครับ ฟ้าโปร่ง มีดำๆขมุกขมวลนิดนึงนะครับ ไม่เป็นไรครับ นิดเดียว อ้าว แล้วแล้วก็เริ่มติดแล้วนะครับ ที่เก่า ไปรูไหนดีเนี่ย อ้าวอ้าวรถ คันนี้จะเอาไงนะครับ จะขวา จะชิดซ้าย ชิดขวา เอาไงครับ ติดกันกันแค่นี้นะครับ ซอย รถออกจากซอย รถอะไรเงี้ย แล้วเดี๋ยวข้างหน้าก็โล่งนะครับ หวังว่ารังสิตฝนจะไม่ตกนะครับ ผมเซ็งมากครับ เพราะไม่รู้ว่าจะไปตกอะไรแถวรังสิตทุกวันนะครับ แถวในเมืองก็ไม่ตก ประจำเลยนะครับ คนนี้เพิ่งออกจากที่ทำงานบริษัทผมนะครับเนี่ย ไม่ใช่บริษัทสิ ตึกที่ผมทำงานนะครับ คันนี้ ไม่รู้ว่ารถไปจอดไว้ไหนครับ ชอปเปอร์ นี่ครับ เซ็งเลยครับ เลี้ยวเข้าปั๊มกัน ไปไม่ได้ครับ แถวนี้มีร้านอาหารกินด้วยนะครับ น่าลองมากินนะครับ แถวเนี้ย มีน้องคนนึงบอกให้ผมทำรีวิวทางที่ขับในกรุงเทพนะครับ จริงกรุงเทพนี่ก็ ถ้าขับบ่อยๆก็จะเริ่มรู้ทางครับ แต่ซอยซอกซอยมันจะเยอะพอสมควรครับ แซง chopper แล้วนะครับ โอ้ รถโคตรติดเลยนะครับซ้ายมือโอ้โหเส้นเพชรบุรี นี่ครับ ตีนสะพานเป็นไงบ้างไม่เท่าไหร่นะครับ อย่างนี้ก็ชะลอได้แล้วนะครับ โอ้โหชอบเลยครับถนนโล่งๆแล้วก็มาติดแค่ข้างหน้านะครับ ก็เตรียมออกซ้ายแล้วครับ เรียบร้อยครับ อืม เอาอันนี้จะเอาเลนไหนวะเนี่ย อืมมันจะเลี้ยวขวาก็ไม่เปิดไฟขวาเนาะ ไปแล้วครับ ติดเหมือนเดิมนะครับแถวนี้ นะครับ ปึ๊บนั่น โดนบังแล้วครับ โดนบังลายแล้วนะครับ อ้าวไหนข้างหน้าโอ้โหเมื่อกี้ยังฟ้าโล่งอยู่นะครับ นี่มาถึงตรงนี้ข้างหน้าดำปีเลยครับ ทำไมมันถึงเป็นอย่างนี้นะครับ ซิ่งแล้วครับ เส้นนี้ก็ต้องมุดแล้วครับ ไม่รู้จะไปยังไงครับ โอ้โห เหมือนจะต้องทำเวลาแข่งอีกแล้วนะครับเพราะว่า ข้างหน้ามันมืดตึ๊บแล้วนะครับ จบกันชีวิต อื้อหือ เซ็งมากครับ ไปซ้ายดีไหมเนี่ย ซ้ายก็ได้ปะ นี่ครับ ไม่ชิดซ้ายเลยครับรถเก๋ง มันก็เบียดปิดรูกันอย่างเงี้ยนะครับ เรียบร้อยครับ มาเลยครับ ออกซ้ายก็ได้วะ อ้าว M-Slaz นะครับโหกันดีดด้วย นี่ครับกันดีด รุ่นนิยมนะครับกันดีด ขนาดขนาดท้ายเดิมยังเอาแทบไม่อยู่นะครับ ต้องใส่กันดีดเพิ่มครับ ชุดนี้ราคาประมาณ ยี่สิบบาทนะครับซื้อของในเซเว่นแล้วก็จะได้ถุงมาครับ เอามาทำกันดีดได้นะครับ เดี๋ยวผมกำลังทำรีวิวกันดีดนะครับตอนนี้ นี่ครับ เป็นกันดีดวิธีทำคือใช้ถุงพลาสติกนะครับ ใส่กระดาษแบนๆนะครับแล้วก็ รัดปลายถุงแล้วเอาไปสกัดเทปติดกับทะเบียนนะครับ เนี่ยครับใช้ได้ดีครับกันดีดรุ่นนี้ไม่ต้องไปซื้อแพงๆอันหนึ่งเป็นเกือบพันนะครับ แถวนี้ผมเกลียดการจราจรมากนะครับ คือเลนมัน ก็มั่วๆอยู่นะครับ จริงๆ ติดแค่เลนซ้ายนะครับเลนขวาสุดอะ คนแห่กันเข้าเลนซ้ายกันหมดนะครับเลยโดนเหมือนแบบ เหมือนแย่งเลนกันเข้าเลนซ้ายอะครับ นะครับแล้วมอไซค์ก็จะแบบว่า กระตึกกระตักกระตึกกระตักไปไม่ได้สักทีครับ เนี่ยครับ ผมก็เลาะไปเรื่อยๆครับ แย่มากครับ จริงๆถ้าเลนขวาขับเร็วนะครับ เลนนี้จะโล่งครับ เพราะมันขึ้นสะพานครับแต่ส่วนใหญ่ก็จะไปแบบขับช้าแบบเออระเหยกันนะครับ เนี่ยนะครับประเทศไทย เนี่ยครับ เลนขวานะครับขึ้นสะพานแต่ทำไมมันติดทำไมมันช้า เดี๋ยวไปดูข้างหน้านะครับ ขึ้นสะพานกันช้าช้า เนี่ยครับ M-Slaz ครับ ตามกันมาติดๆนะครับ สงสัย ถ้าผมชน M-Slaz ด้วยกันเองนี่ คน subscribe อาจจะเยอะขึ้นอีกนะครับ จะถึงแสนไหมครับ subscribe ใกล้จะถึงแสนนี่ สงสัยต้องไล่ชนชาวบ้านไปหมดนะครับ ไม่ใช่แล้วครับ โอ้เหนื่อยครับ แต่ละคันขับรถ ไปไม่ได้นะครับ เซ็งมากครับ ทำไม่ชิดขวาให้หน่อยเลยนะครับ เป็นมอไซค์ก็ต้องมุดแล้วครับ เซ็งมากครับ โอ้โหเนี่ยครับ ยื่นตูดหน้าถีบตูดจริงๆนะครับคันนี้ เสียบตูด ตอนนี้แทนที่จะขับเร็วๆอ้าวซ้ายอีกโอ้ แย่มากครับ หายแล้วครับ เหมือนรังสิตจะตกนะครับ แสง M-Slaz ด้วยกันเองแล้วนะครับ ใครใครช้าช่างเขาครับผมรีบไปก่อนแล้วครับ ความเร็วร้อยยี่สิบห้าแล้วครับร้อยยี่สิบหก ร้อยยี่สิบเจ็ดร้อยยี่สิบแปด ร้อยยี่สิบเก้า ลมแรงนะครับวันนี้ร้อยสามสิบเอ็ดครับ ร้อยสามสอง ร้อยสามสามนะครับ ร้อยสามสี่ครับ นี่ผมหมอบนะครับ ร้อยสามห้าร้อยสามหกครับ วันนี้จะได้เท่าไหร่ครับ ร้อยสามห้านะครับ โอ้โหร้อยสามสิบห้านะครับ ร้อยสามสิบสี่โอ้โห วันนี้ไม่ถึงร้อยสี่สิบนะครับข้างบนลมแรงนิดนึงครับ มีใครตามมาไม่เอ่ย ไม่มีนะครับ ใครจะตามมาเล่นขับซะร้อยสามสิบห้านะครับ เกือบจะร้อยสี่นะครับ มีคนจะข้ามถนนนะครับต้องชะลอรถนิดนึง ขับสนุกมากครับ M-Slaz เป็นรถที่ขับมันครับ ไปรูไหนดีแล้วครับเนี่ย แท็กซี่ก็เหมือนจะเปลี่ยนเลนใช่ไหมมาแล้ว ฮึบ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  ข้างหน้าการจราจรติดขัดนะครับ นี่ครับ ครับสวัสดีครับ โอ้ไฟเขียวพอดีนะครับโชคดีมากครับ ไม่ต้องรอนานนะครับ แต่ตอนนี้ติดรถนะครับช้าครับ ซิ่งอย่างเดียวครับ เบียดรถตู้เลยครับวันนี้ ซิ่งแล้วครับสายซิ่งครับสายซิ่งวันนี้ เมฆดำมาแล้วครับไม่ซิ่งไม่ได้นะครับ ไปแล้วครับไฟเขียวครับข้างหน้าทันไหม โอ้โหไฟเขียวไกลมากครับ ผมนี่มาเร็วเกินนะครับเดี๋ยว ทั้งทงทั้งท่อนะครับต้องรีบไปครับไฟเขียวทันไม่เอ่ยทันไม่เอ่ย แท็กซี่นี่มันจะเอาเลนไหนวะเนี่ยเหมือนจะเลี้ยวซ้ายก็ไม่เลี้ยวนะครับ ทันนะครับไฟเขียว รถก็มีทั้งสี่ล้อเข้าโค้งช้ากว่าอีกนะครับ วันนี้ท่าทางจะเร็วนะครับกลับบ้าน ติดแป๊บเดียวแล้วก็ข้างหน้าก็เริ่มโล่งแล้ว โอ้โหโดนทางบีบนะครับ อันตรายมากครับเลี้ยวรถอย่างนี้ ท่อนี่ก็น่ากลัวนะครับในกรุงเทพ ไม่รู้มาทำท่ออะไรกันกลางถนนนะครับ ไปแล้วครับวันนี้ทำไมมันโล่งดีจังวะเนี่ย รถโล่งมากครับวันนี้ ขอแซงได้ไหมครับ ใครตามหลังมานะครับ โอ้โห นี่ครับ เริ่มช้าแล้วโอ้โหฟอร์จูเนอร์ครับขับโคตรช้าเลยครับ เจอวินขับช้านะครับ ชะลอนิดนึง ไปแล้วครับ ขับสนุกมากครับวันนี้รถโล่งๆอย่างเงี้ย มันจริงๆ ขับช้านะครับ ไปขวางอยู่เลนขวาโอ้โถเอ้ย ซิ่งแล้วครับเอ้ยนี่วันนี้ผมงงเลยครับทำไมรถมันโล่งอย่างเลยวะเนี่ย บิดอยู่ร้อยยี่สิบสองนะครับ รถโล่งดีจัง ร้อยยี่สิบเก้าแล้วครับร้อยสามสิบแป๊บเดียวขึ้นร้อยสามสิบแล้วครับไวมาก รถแรงครับ โซนิกนะครับ อืม รถนะครับทำอะไรกันครับ รถถนนเริ่มไม่มีเลนนะครับรถเริ่มขับกันมั่วแล้วนะครับ ซิ่งครับซิ่ง ข้างหน้ารถติดนะครับชะลอนิดนึง ใช้ engine brake ช่วยครับ ถอนเกียร์อย่างเดียวครับแค่นี้เครื่องก็ลดความเร็วได้ลงได้เร็วแล้วนะครับ โอ้ กระจุกกันอยู่ตรงนี้นะครับ ไปไม่ได้แล้วนะครับ ฟอร์จูเนอร์ครับจะเลี้ยวขวาไปเลยครับเชิญ ให้ไวให้ไว เลนในรถติดนะครับ ออกเลนนอกดีกว่าวันนี้ มาแล้วครับ คันหน้านี่อะไรนะครับ เหมือนจะเป็นบิ๊กไบค์นะครับ ดูคตินะครับ มอนสเตอร์นะครับ ท่อคู่ครับ สังเกตท่อได้นะครับเป็นท่อเดิมนะครับ ดูคตินี่มีเอกลักษณ์ครับมอนสเตอร์ท่อคู่ จริงๆผมก็ชอบนะครับเมื่อก่อนอยากจะได้ครับแต่ว่า เสียงมันไม่ค่อยเร้าใจครับแล้วก็ราคามันก็พอกับ Z กับแปดร้อย Z แปดร้อยอะไรอย่างเงี้ย ตัดสินใจยากนิดนึงครับ เป็นหวัดนะครับวันนี้โอ้ยโอ้โห เจอแผ่นท่ออย่างเงี้ยครับ ตามตามดูคติไปนะครับ ท่อเดิมเบามากเลยนะครับเสียงท่อดูคติท่อเดิมครับ เสียงวันนี้ผมไปฟังเพลงนี่ผมฟังเพลงผ่านบลูทูธไม่ได้ยินเสียงท่อดูคติเลยนะครับ เบาหวิวเลยครับ อย่างนี้ต้องระวังรถนะครับถนนมันยังไม่ได้ตีเส้นเลนนะครับรถอาจจะมั่วกันนะครับ เจอถนนอย่างเงี้ยครับรับรองครับเจอรถมั่วแน่นอนครับมันไม่มีเลนนะครับ ต้องขับดีๆครับระวัง แท็กซี่อะไรพวกเนี้ย บางคันก็ไม่ดูเลนนะครับ ผมก็เป็นคนขับรถเร็วนะครับ ขับช้าไม่ได้ครับหงุดหงิดครับ โหนี่ ท่าทางจะติดนะครับ หาที่รูเสียบกันครับ ชึบ นินจานะครับ ทำไม ไม่ชอบให้แฟนใส่หมวกกันนะ ไม่ดีนะครับ เนี่ยครับ มีแฟนนะรักแฟนเป็นห่วงแฟนก็หาซื้อหมวกให้เขาใส่ด้วยนะครับ คนซ้อนนะครับคือ เป็นอะไรมาเดี๋ยวจะเสียใจกันทีหลังนะครับ ตัวเองคืออย่ามั่นใจในการขับรถของเรานะครับบางที ขับมาลืมเข้าเกียร์ แรงเกินครับ คลัตช์หลุดมือกระชากอะแฟนหงายหลังก็เป็นไปได้นะครับ ถึงเราอาจจะไม่ได้ล้มด้วยอุบัติเหตุอะไรครับแล้วข้างหน้านี่ก็เขาทำอะไรกันนะครับ ขบวนการเต่านินจาแล้วนะครับ เต่ากันหมดทุกคันเลยนะครับ